สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่8เดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช2567นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของหลวงพี่ค่ะสิได้ว่าเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะหลวงพี่คะ
น่าเจริญพร
ค่ะ
เมื่อเช้านี่ฉันข้าว
ข้าวเจ้า
หอมมะลิ
ตี
ข้าวเจ้า
<laughs>
ข้าวเจ้าใหม่โยมเขาเกี่ยวข้าวใหม่
ค่ะ
สีข้าวใหม่
อัน FC คอมเมนต์เข้ามา มื้อใดสิตามหลวงพี่ดีกว่าเดาว่าซั่นว่าก็เลยมื้อนี้มาตามนี่ล่ะค่ะ
ขอบคุณ FC คนที่ ยังติดตามอยู่แล้วก็ฝาก ให้แอดมินติดตามหลวงพี่มาตลอดเพราะว่า แอดมินเขา เซียน เนื่องจากปัจจุบันเซียนก็เยอะขึ้นแต่ก็ดีเพื่อเพิ่มความหลากหลายนะเนาะ
ค่ะ
ส่วนหลวงพี่เพิ่งจะได้มานำเสนอก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ยังทันอยู่คลิป ก็จะเป็นการมาคลิปเดียวแล้วก็จบ บนล่างไปเลยแยกบนแยกล่างงวดนี้
ค่ะ
ย้อน งวดที่ผ่านมาก็ยอมรับมาจับคู่ไม่เข้าเนาะไม่เข้า แต่เลขเอาอยู่ก็มี ดับล่างตัวเดียวเอาอยู่คือที่ผ่านมามันดับศูนย์แล้วก็ อะไรนะ9559
ค่ะแม่นค่ะ
เอาอยู่นะเลขไม่มาด้วยกันนะ
ค่ะ
ส่วนงวดนี้จะได้ตัวไหนเลขไม่มาด้วยกันเพื่อประหยัดทุนก็ ติดตามดูเอาวิ่งบนเม็ดเดียว
วิ่งบน
บนอย่างเดียว มีบนมีล่างนะแยกบนแยกล่าง
ค่ะ
บนวิ่ง8
วิ่ง8ค่ะ
ซื้ออะไรก็ได้ติด8นะ
ค่ะ
ติด8ส่วนเลข3ตัวก็285
285ค่ะ
585
585ค่ะ
แล้วก็587
587ค่ะ
สองตัวก็82
82ค่ะ
86
86ค่ะ
85
85ค่ะ
87
87ค่ะ
ฟันเน้นไปเลยอันนี้บนนะ
ค่ะ
บนวิ่ง8แล้วก็เลข3ตัวเนี่ยจะฟันไป2แต่ว่าจะมีตัวเด่นกว่าเพื่อนตัวหนักกว่าเพื่อน285
285ค่ะ
รองลงมาก็ เบาหน่อยก็585
ค่ะ
ที่เหลือก็587ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นไปได้ในเลข3หาง3ตัวเนี่ยหลวงพี่คิดว่ามันไม่เยอะหรอกถ้าเราจะเอาไปด้วยทั้งหมดนะ เอาไปด้วยทั้งหมดได้ก็จะยิ่งดี
ค่ะ
เพราะว่ายังไงนี่ ถ้าถูกโต๊ดมันก็คุ้มอยู่ดีนั่นแหละ สำหรับหลวงพี่คิดว่านะก็ไม่รู้นะว่า FC จะคิดยังไงนะเนาะ
ค่ะ
ก็มาลุ้นติดตามกันแล้วเลขส่วนเลข2ตัวก็ ฟันเน้นหนักกว่าเพื่อนก็คือ85
85ค่ะ
ตัวรองก็82นั่นแหละ
ค่ะ
4คู่ ส่วนเลขไม่มาด้วยกันค่อยไป บอกครั้งเดียวเลยหลังจาก นำเสนอเกี่ยวกับล่างอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ทีนี้มาล่างอย่างเดียวเด้อ
ค่ะ
ล่างอย่างเดียวก็วิ่งเม็ดเดียวไปที่เลข9
ค่ะ
วิ่งเลข9งวดที่ผ่านมาวิ่ง3ก็โอเคอยู่แต่จับคู่ไม่เข้า
ค่ะ
โค้งสุดท้ายนะน้องวันที่ผ่านมานะน้องวิ่ง 3นะเนาะ
แม่นค่ะ จ้ะ
90
90ค่ะ
91
91ค่ะ
92
92ค่ะ
93
93ค่ะ
รักพี่เสียดายน้อง เน้นไปที่ 91
ค่ะ
92
ค่ะ
นั่นแหละแอดอาจจะตกใจว่าเอ๊ะแล้วที่ส่งมาให้ทำไมเน้น90กับ92อ่ะพอนำมาออกคลิปให้ FC ได้นำไปลงทุนทำไมถึงเป็น91กับ92ใช่ไหม
ค่ะหลวงพี่
อันนี้เป็นความจริงนะ FC เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ว่าตัวเองได้วิเคราะห์ไว้ดีแล้วก็เลยฟันเน้นมาส่งในทางไลน์ลงเขาเรียกว่า ลงทะเบียนผ่านไลน์ไว้ก่อน <laughs> ส่งหลักฐานมาให้ก่อนแต่พอนำมา ให้แนวทาง ทางช่องของเราทาง YouTube เนี่ยทำไมกลายเป็น91ก็ขอเป็นว่า เน้นไปที่91นั่นแหละเนาะ
ค่ะ
91กับ92หนักเน้นหนักก็คือ91นะ91ล่าง
ค่ะ
มาทีนี้มาตรง จุดไคลแม็กซ์ที่ใครๆก็อยากจะรู้นะเลขไม่มาด้วยกันมีใครซื้อไปบ้างหรือยังเอ่ย 7117
เลขไม่มาด้วยกัน7117ค่ะ
เป็นทั้งบนล่างนะตัวตรงตัวกลับ
ค่ะ
ไม่มาด้วยกันอันนี้ หลวงพี่ว่าตามสูตรของหลวงพี่นะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้นะเนาะว่าจะไปตรงกับเซียนท่านไหนโดนเลขดังหรือเปล่าหรือว่า ไปถูกตัวที่ FC ชื่นชอบแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วอันนี้หลวงพี่ก็ไม่ทราบนะเนาะ
ค่ะ
แต่มันก็ เป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลนะ สิทธิ์ส่วนบุคคล จะเชื่อก็ได้จะไม่เชื่อก็ได้ เพราะว่าไอ้ สูตรมันได้อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่หลวงพี่ ไม่ควรที่จะลืมเลยก็คือ ถ้าชอบก็ซื้อนะจุดธูปได้ฝันได้คำนวณเองได้ 1771ก็ซื้อกันไปหลวงพี่ไม่ได้ห้ามว่าไม่ต้องซื้อนะ
ค่ะ
อันนี้หลวงพี่ว่ามันเป็นกลางดีมันเป็นกลางดี นั่นแหละ สูตรมันได้อย่างเงี้ย1771จะอยู่ไม่อยู่นะ
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจทำให้ เสียกำลังใจนะสำหรับท่านที่ซื้อไปแล้วซื้อตัวนี้ด้วย ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์อยู่หรอกมันมีสิทธิ์อะไรนะไอ้3ตัวท้ายรางวัลข้างเคียงอะไรประมาณนี้นะเนาะ
จ้าหลวงพี่
มันหลายรางวัลมันตั้ง5รางวัลนะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
ค่ะ
แล้วก็ท้ายสุดนี้ ขอ โอกาสแจ้งข่าวงานบุญทางวัดงานบุญประจำปีบุญกฐิน1ปีมีครั้งเดียวนะ ก็วันที่10ที่จะถึงเนี่ยอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้วันนี้ก็วันที่8แล้ว
ค่ะ
เป็นบุญกฐินเขาเรียกว่ากฐินสงเคราะห์อนุเคราะห์ไม่ใช่ ไม่ได้ตั้งกองบุญอยู่ที่หมู่บ้านนะชาวบ้านไม่ได้ไม่มีเจ้าภาพที่ในหมู่บ้าน
ค่ะ
ต้องเดินทางไปรับเอาที่จังหวัดหนองคายวัดลำดวนตลาดท่าเสด็จนั่นนะ
ค่ะ
นั่นแหละ ก็อยากจะขอเชิญชวน FC ทุกคนนะที่ ไปเคยไปร่วมงานที่ไหนก็ได้เป็นเจ้าภาพหลายๆวัดหลายๆหมู่บ้านนะก็ ร่วม ขอเชิญชวนร่วมเข้ามาเป็นเจ้าภาพสมทบทุนใช้คำว่าสมทบทุนนะ เป็นเจ้าภาพบุญกฐินกองละ199 บาทนะ ใคร คิดว่าอยากจะ เอาด้วยผมเอาด้วยฉันเอาด้วยก็1ปีแค่ครั้งเดียวเอาถือว่าเป็นการเอาเงินไปต่อเงินนะเนาะทำบุญก่อนรับโชคนะเนาะ
ค่ะ
ติดต่อมาทางผ่านเบอร์โทรของหลวงพี่หรือว่าจะทักแชท add ไลน์มาเลยก็ได้เป็นเบอร์ ID ไลน์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์ หลวงพี่ให้ ขอเรียกว่าเป็นเบอร์บัญชีบุญนะเป็นบัญชีธนาคารวัดนะ บัญชี3รายชื่อไม่ใช่บัญชีส่วนตัวของหลวงพี่นะ
ค่ะ
ในการเข้ามาเป็นเจ้าภาพผ่านทาง แอปพลิเคชัน ธนาคารก็ดี199 บาทไม่ที่กี่กองก็ได้
ค่ะ
แต่เบอร์โทรสอบถาม เนี่ยเป็นเบอร์ของหลวง พี่แต่บัญชีในการ ร่วมบุญนี้ก็คือเป็นของวัดนะบัญชี3รายชื่อเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณแอดมินแล้วก็ ที่ให้ เวลาบอกกล่าวงานบุญแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตาม นะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อเจริญพร
ค่ะขอบคุณค่ะหลวงพี่ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้เด้อพี่น้องคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ พี่น้อง บนวิ่ง8นะคะ จับคู่ค่ะมี285 585 587 82 86 85กับ87นะคะหลวงพี่เล่าเน้น285แล้วก็85ค่ะพี่น้องคะมานีล่างค่ะล่างวิ่ง9นะคะพี่น้องแนวทางจับคู่ค่ะมี90 91 92 93นะคะหลวงพี่เล่าเน้นให้91กับ92นะคะพี่น้องคะแล้วก็เลขบ่มานำกันงวดนี้ของหลวงพี่ค่ะ1771เด้อพี่น้องเด้อเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้ของหลวงพี่นะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะผู้ละใบ2ใบนะคะหาเทียมมีโชคไปน้ำกันค่ะพี่น้อง ก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับไปในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ